วันนี้ก็ ตะปองได้ทำสูตรเหยื่อ ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นสูตรหมักไข่นะครับมีวิธีทำนะครับผม น่าจะอยู่ครับผม โดนแล้วครับ แรงครับผมแรงวะ อุ้ยโดนโดน แรงปลาอะไรอุ้ยตะเพียนตัวใหญ่หน่อย ตัวนี้ โอ้โหขึ้นตรงนู้น ฟากต้นไม้นี่ โดนครับผม โอ้โหปลาทูครับเอ้า น่าจะอยู่ครับผม นี่ไงปลาทูอีกแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลานะครับ ช่วงเย็นๆครับผมจะห้าโมงอีกเลย โอ้โหเวลา วันต่อวันนี่ไวจริงๆครับผม วันนี้มีโอกาสมานั่งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับผม อ่างชำนาคครับ น้ำได้เข้ามา น้ำแห้งไปเยอะเลยครับผม โอ้แห้งลงไปอีกสักเมตรครึ่งนะครับ จากคลิปล่าสุดที่มานะครับผม วันนี้ตะปองก็มานั่งหมายตรงใกล้ๆนี่ เห็นต้นไม้แห้งตายที่ว่า ต้นนี้นะครับอยู่ใกล้ๆนี่เลย <laughs> โอ้โห เกิดน้ำแห้งแล้ว แต่ปลาจะกินหรือยัง ที่นี่ จะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ก็ ตะปองได้ทำสูตรเหยื่อ ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นสูตรหมักไข่นะครับมีวิธีทำนะครับผม เดี๋ยว นานาแล้วก็ท่านผู้ชม เข้าไปดูได้เลยนะครับผมจะ ตัดภาพไปตรงวิธีการทำ เหยื่อตัวนี้กันก่อนนะครับผมแล้วกลับมา ตรงนี้กันครับว่า จะได้จะโดนหรือไม่ไปครับผม ไปรับชมครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ไปครับ ครับผมวันนี้ตะปองก็จะมาแนะนำสูตรเหยื่ออีก อย่างหนึ่งนะครับผม ที่ตะปองเอาไข่มักนะครับวันนี้ก็จะทำ สูตรใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับคือจะใช้ลำ หนึ่งกิโลครับผม ก็นี่ ลำลำจากโรงสีนะครับ ลองไปซื้อมา กิโลกิโลก็กว่าแหละใช้ได้เลยครับผม ก็มีมะพร้าวนะครับที่ตะปองตักนะครับผม มะพร้าวขูดนะครับผมอันนี้เป็น แยมโลครับผม ครึ่งถุงครับ ไฮเกรดนะครับ หนึ่งขีดครับใส่เยอะก็เดี๋ยวมันจะ เหนียวเกินนะครับแน่นเกินครับผม กะทิหรือมะพร้าวแห้งนะครับไม่ใช่กะทิแห้งนะครับผมกะทิผง หนึ่งถุงครับ อันนี้เป็นไผ่เขียวครับผมครึ่งถุงครับ มะขวิดก็ตะปองก็ใช้ใช้ไม่เยอะนะครับ เอาแค่ นี่กำมือเดียวนะครับ กำมือก็กว่านี่ ขนมปังก็อันนี้มันก็มีส่วนผสมของขนมปังนะครับก็ใช้ครึ่งถุงครับผม วันนี้ใช้ไข่เป็ดสามลูกครับ โอเคเดี๋ยวจะผสมปั้นผสมรวมกันแล้วก็ เอาไปผสมกันลำนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม นี่ครับผม จะปั้นทั้งหมดสามโถนะครับนี่ก็แบ่งมาอย่างละ นิดอย่างละหน่อยเอามาผสมแล้วก็ไข่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ปั้นเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่งส่วนหนึ่ง หม้อนะครับ ก็ใส่ไปใน ถังที่เราจะผสมเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ทั้งหมดสามถังสามชุดก็เอามาเข้ารวมกันเลยนะครับผม อ่ะอย่างนั้นแล้วไปรับ ชมความหมานกันที่ หมายนะครับผมว่าจะหมานแค่ไหนครับสูตรนี้ ก็จัดว่าเด็ดอยู่นะครับผมเอาไปปรับใช้แล้วก็ทำตามกันได้นะครับนะนะ ไปครับเจอกันที่หมายนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนั่นก็เป็นสูตรเหยื่อที่ตะปองทำมาใช้งานในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็เอานี่ครับนมเปรี้ยวรสผลไม้รวมครับ นี่เอามาเป็นตัวเชื่อมนะครับ เดี๋ยวแบ่งใช้นะครับเหยื่อ ก็วันนี้ก็จะทำเหนียวๆเลยครับก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ทั้งหมดสองชุดก่อนนะครับเตรียมมาทั้งหมดสี่ชุด ไม่รู้ว่าปลาจะเข้ากินดีหรือไม่หรือยังไงนะครับอ่ะทยอยผสมเลยครับผม วันนี้ก็จะทำเหยื่อให้เหนียวๆนะครับไข่เราไม่ต้องผสมเลย ก็ ถ้ามันหลายวันเราก็แช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับมันก็ยังแห้งเป็นผงเหมือนเดิมนะครับผม กินก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวมาทั้งหมดสีหลังนะครับวันนี้แต่ลงแค่สองก่อนดูก่อนเหตุการณ์ นานที่มาจะเป็นยังไงมันก็ไม่รู้นะครับ โอ้วันเสาร์นะครับวันนี้ ไม่มีผู้คนเลย <laughs> ก็ช่วงนี้ก็บ่อตกปลาก็ มีการเปิดให้ตกอยู่นะครับในละแวกอุตรดิตถ์พิโลกโคไทยประมาณนี้นะครับ ก็นักตกปลาก็อาจจะ เข้าบ่อตกปลากันบ้างนะครับ ส่วนเราสายธรรมชาติครับผม ก็เป็นตะกร้อชุดเดิมนะครับตะกร้อหัวดีเวต ใช้ตะกั่วยี่สิบกรัมครับผมแล้วก็ ตะขอเบ็ด ศูนย์จุดแปด ตูดรูทรงจินุครับผม วันนี้ ก็เม็ดโฟมจะใช้เล็กๆนะครับต่างจากที่ใช้อยู่ที่บึงนะครับผม ประมาณนี้ครับ สายสิบห้าปอนด์ครับผมตัวนี้ อ่ะปั่นเสร็จลงเลยครับผม ลุ้นกันนะครับ ตีไปใกล้ๆบริเวณ ต้นไม้แห้งนะครับไม่รู้ว่าจะมีตออะไรหรือไม่ก็ ต้องเสียงต้องลุยครับผม สายธรรมชาตินะครับเลือกไม่ได้ครับผม เรียบร้อยเป็นหนึ่งลังครับรอลุ้นกันครับท่านผู้ชม เหมือนกินยูแล้วหรือไงนะครับอ่ะเดี๋ยวลงขันที่สองชุดที่สองก่อนนะครับ นะปลายกระตุกกระตุกนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> นานได้มาแต่ว่าเหมือนมีกระตุกนะครับ เฮ้ยเอาวะ น่าจะอยู่ครับผม โดนแล้วครับ อุ้ยอันนี้ก็กินครับผม อันนี้ก็กิน ล่นทรายมานะครับผม นี่ไง เป็นตะเพียนรุ่นนี้จริงๆครับ โอ้ขออนุญาตนั่งตกเลยนะครับวันนี้ น่าจะลงแค่ สองลังพอนะครับถ้าการแบบนี้ ปลาแมวครับผม <laughs> แรงครับผมแรงวะอุ้ยโดนโดน แรงปลาอะไรอุ้ยตะเพียนตัวใหญ่หน่อย ตัวนี้ โอ้โหปลาทูครับ แจ๋ว ฮ่าเพื่อความไม่ประมาทครับผม ติดมาสองตัวนะครับ นี่ครับ เก็บครับ ติดปากมาสองตัวเลยนะครับผม นั่งไปแป๊บๆก็ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับท่านผู้ชม ไหวนะครับเวลา ใครจะทำอะไรก็ทำนะครับ <laughs> อย่ามัวรอท่าครับผม อันนี้เอาเฮ้ยเอาสองคันเลยครับ เฮ้ยเอาแพ็คคู่ครับผมเฮ้ยอันนี้แรง โดน นี่ไง ใช้เดิมเลยอันนี้นี่ <laughs> หย่อนทรายไปนะครับผม อืมน่าจะอยู่ครับ โอ้โห รุ่นเดียวกันเลย เยอะนะครับปลารุ่นนี้ โอ้โหมีปลาขึ้นยุดเลยต่อไปนู่นนะครับ ตะปองไม่ได้ตีข้ามต่อไปครับถ้าตีข้ามไปนี่มันจะเป็นตื้นนะครับถ้าข้างหน้าต่อมานี่จะลึกนะครับที่ห่วงหน้า เป็นห่วงอยู่นะครับผม ไม่รู้แหละ ไม่รู้จะได้จะโดนหรือไม่นะครับ เวลากินทีนึงมันล้นถอยหลังครับ เวลาปลาเข้าชน น่าจะอยู่นะครับนี่ อยู่ครับ อ้าไม่อยู่อ่ะ โอ้อะไรวะ อุ้ยเอาแล้วครับผมอันนี้ตีออกไปทางขวามือนะครับ ที่ปาก น่าจะโดนครับผม เหยียดถึงน้ำกินเลยวะ โอ้หลุดว่ะโอ้ ปลาตะเพียนนะครับเข้ากินเลยเป็นฟงๆอยู่นะ อืมน่าจะอยู่นะครับผม <laughs> ติดใบไม้มาด้วย ฮะมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ ขึ้นปุ่มๆอยู่ตรงนู้นนะครับนะ มีไซก็ขึ้นยกไกลเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะสายพุ่งเลย หืม เหมือนไม่โดนวะ ไม่โดนครับผม ห้าโมงห้าสิบครับผมท่านผู้ชม กินสองอันคู่กันเลยนะครับตะกี้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่หรือไม่นะครับแต่ละอันนะ โดนครับผม ว้าปลาทู ปลาทูครับผมท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เมื่อกี้มันเด้งนะครับไม่รู้จะอยู่หรือไม่นะครับ ตอนจะตีเบ็ดเหมือนมันเด้งๆนะครับใส่อันนี้นี่เดี๋ยววัดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีปลาขึ้นตรงนู้น ฟากต้นไม้นี่ หึมันติดด้วยครับ ว้าหลุดไปเลยครับ จะอยู่หรือไม่ นี่ไง ตกไปอีกหนึ่งที ซับเลยละกันนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอาโอ้ยหลุดว่ะ กอมาค่อยๆยังหลุดนะครับ โดนครับผม โอ้โหปลาทูครับเอ้า ถูคู่โอ้โหปลานิลตัวแรก มาจนจะมืดเลยนะครับ น่าจะอยู่ครับผม นี่ไงปลาทูอีกแล้ว โอ้โห คู่ที่เท่าไหร่นี่สามหรือไง ทูเล็กครับ ทูแมว <laughs> เฮ้ยย้อนทรายย้อนทราย ย้อนทราย ไปเร็วโดน เฮ้ย ตัวนิดเดียว เฮ้ยเอาวะลงไปตะกี้เอาแล้ว <laughs> โคตรหา เดี๋ยวมีแค่ฟอกตะกร้อนะครับปลาเข้ากินวะ เฮ้ยเฮ้ยได้เรื่อง ติดไม่ติดแค่นั้นแหละ เก็บอุปกรณ์กันแล้วก็มา ดูผลงานนะครับกับเหยื่อ ชนิดนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์เลยครับ ก็จบลงไปนะครับผมสำหรับการตกปลาหน้าดิน ที่หมายอ่างเก็บน้ำชำนาคของเรานะครับผม วันนี้ก็ยังเป็นขวัญใจของ ปลาตะเพียนนะครับ ได้ มีแต่แต้มเล็กๆนะครับ นี่ นึกว่าจะมีตัวโตเข้ามามั่งนะครับ ตกไปตกมา ตัวเล็กๆทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าบึงเลยนะครับตอนนี้ก็บึงก็ ตัวใหญ่ๆไม่รู้ล่นหายไปไหนนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนมั่ง ปลาล่าเนื้อเข้ากวนมั่งนะครับ แต่ที่หมายนี่นานได้มา ก็ยังเป็นปลาตัวเล็กๆอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะสำหรับเหยื่อส่วนนี้ก็นานาท่านใดที่มีปลาตะเพียนหรือว่าปลานิลไซส์ใหญ่ๆตามหมายที่นานาไปตกก็เอาไปปรับปรุง แก้ไขเอาไปใช้ได้นะครับผม มีหัวเชื้ออะไรก็ใส่ลงไปครับตะปองมีแค่นี้ครับผม สมกับนมเปรี้ยว ไปครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับมีอะไรแล้วก็มาแชร์รับชมกันอีกครับผม ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย